ค่ะขอเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เคารพค่ะ ดิฉันอ่อนอุษาลำเลียงพลค่ะ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ดิฉันขอชื่นชมนะคะ ดิฉันเองก็อยู่ใน คณะกรรมาธิการสื่อด้วย แต่ดิฉันต้องขอชื่นชมรายงานข้อเสนอแนะเพิ่มเติมการปฏิรูปองค์กรกำกับดูแลสื่อนะคะ ในส่วนของพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ พ.ศ. 2553 และขอสนับสนุนด้วยนะคะฉันต้อง บอกว่ารายงานฉบับนี้เนี่ย ชัดเจนนะคะ คือมีปัญหาชี้ให้เห็นสั้นๆ แล้วก็มีทางแก้ปัญหานะคะ หรือข้อเสนอแนะได้อย่างชัดเจนมาก โดยฉันเอง อยากจะฝากข้อเสนอไว้นิดเดียวค่ะ ดิฉันมองในภาพรวมของกสทช.นะคะ ในอำนาจหน้าที่หลักข้อ 1 คือกำกับดูแล ในเรื่องของนโยบายสื่อโดยรวมนะคะ ก็เราคงจะทราบว่ากสทช.ก็คงจะต้องสนับสนุนให้ประชาชนได้ใช้สิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างที่เราคุยกันไว้ตามเจตนารมณ์ของสื่อนะคะ ก็คือถูกต้องครบถ้วนและรอบด้านให้ได้มากที่สุดนะคะฉันคิดว่าตรงนี้เนี่ยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วว่าวันนี้เป็นแผนภูมิทัศน์สื่อใหม่ หรือว่า New Media Landscape แล้วนะคะ ที่เรามองไปถึงในเรื่องของการหลอมรวมสื่อ ซึ่งท่านก็ได้พูดไปแล้วในเรื่องของ Media Convergence นะคะ วันนี้เนี่ยฉันคิดว่านี่มันเป็นเรื่องของการสนับสนุนของกสทช.ด้วยในบทบาทหน้าที่ที่ 2 คือนอกเหนือจากการกำกับดูแลเรื่องนโยบายแล้ว หน้าที่สำคัญที่ 2 ก็คือสนับสนุนนะคะและส่งเสริมพัฒนาสื่อโดยรวมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่เหลือเกินนะคะ ตอนนี้ในฐานะที่ดิฉัน เป็นนายกสมาคมโฆษณานะคะ แล้วก็ทราบอยู่ว่าเรื่องที่สำคัญตอนนี้ที่เราอยากจะได้ความร่วมมือจากทางกสทช.ก็คือในเรื่องของเรตติ้งนะคะ วันนี้เนี่ยมีการวัดเรตติ้งอยู่เป็นระบบใหม่นะคะ ระบบเก่าเนี่ยเราใช้กันมา 30 ปีแล้ว ซึ่งท่านอาจารย์พนาก็ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะ คงทราบดีอยู่นะคะ เป็นบริษัท ACU Nielsen ก็ขออนุญาตเอ่ยนาม เพราะว่าทุกคนทราบดีอยู่ว่าเราทำกันมา 30 ปีแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยสื่อได้เปลี่ยนไปเป็น multi screen แล้ว วันนี้ สมาคมมีเดียแห่งประเทศไทยนะคะ โดย Media Research Bureau ซึ่งเป็น non-profit organization ได้จัดให้มีการประมูลการทำเรตติ้งแบบใหม่นะคะ เพื่อที่จะสอดรับในเรื่องของ multi screen อันนี้ด้วยนะคะ เพราะการที่ทุกคนจะเสียเงินเพื่อที่จะ ทำการเผยแพร่สินค้าหรือบริการหรือแคมเปญต่างๆที่จะได้ผลเนี่ยจะไปซื้อสื่อตรงไหนเราต้องดูในความนิยมของสื่อด้วยนะคะวันนี้เนี่ยการประมูลได้เกิดขึ้นโดย NRB ที่ฉันบอก MRB ที่ฉันบอกไปแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องการการสนับสนุนจากทางกสทช.ด้วยนะคะในเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองในเรื่องของการ เงินทุนยูโซที่คุยกันมากว่าปีหนึ่งมีถึง 8,000 ล้านนะคะอันนี้ดิฉันก็ต้องบอกในประสบการณ์ของตัวเองว่าตัวอย่างที่ดีที่กสทช.ได้สนับสนุนนะคะในสมาคมโฆษณาก็คือในเรื่องของการกำกับดูแลตนเองนะคะสมาคมโฆษณาได้ทำการกำกับดูแลตนเองในเรื่องของคอนเทนต์ซึ่งวันนี้สำคัญมากๆเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วนะคะและทางกสทช.ก็ได้ให้เงินทุนเพื่อที่ให้ทาง สมาคมโฆษณาทำโรดโชว์ไปในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะทุกภาคส่วนเพื่อที่จะทำให้เราหันมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อส่วนรวมนะคะอย่างที่มีจริยธรรมและศีลธรรมในการที่จะทำคอนเทนต์วันนี้ content is king เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากๆดิฉันก็อยากจะให้ทางกสทช.เนี่ยทำเรื่องนี้ต่อไปนะคะอันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นที่ดิฉันอยากเรียนนะคะนอกเหนือจากนั้นดิฉันก็ขอสนับสนุนในเรื่องของพระราชบัญญัติที่ ได้ทำมาทั้งหมดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ